วันนี้ครับวันนี้ได้โอ้โหเปิดวันนี้ใหญ่โตเลยสำหรับ MEILINDA เป็นไงบ้างครับสำหรับโปรเจกต์นี้
สำหรับวันนี้ก็ค่อนข้าง ประทับใจแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับสำหรับงานในวันนี้เพราะว่า MEILINDA ยังไม่เคยที่จะเปิดตัวอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับซึ่งจริงๆแบรนด์เราเปิดมา 20 กว่าปีแล้วนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราจัดงานแบบนี้ซึ่งจุดประสงค์ที่เราจัดงานในวันนี้เราอยากที่จะขอบคุณลูกค้าที่ support กับเรามาอย่างยาวนาน
ตอบโจทย์ผู้บริโภคยังไงบ้างสำหรับที่เราคิดมาสำหรับโปรเจกต์นี้ค่ะ
สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับคือจริงๆสินค้าของ MEILINDA คือเราพยายามที่จะทำอะไรที่ผู้หญิงสามารถใช้ได้จริงลูกค้าสามารถเอาไปใช้แล้วก็สามารถแต่งหน้าในชีวิตประจำวันได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็มองว่า palette ที่เราออกมาในสำหรับที่เปิดตัวในวันนี้เนี่ยนอกจากที่จะสามารถใช้ได้จริงแล้วเบอร์ 3ก็ยังสามารถตอบโจทย์เทรนด์ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ด้วย
เป้าหมายที่ตั้งไว้ยังไงบ้างคะสำหรับตัวนี้สำหรับสินค้าตัวนี้
สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับเราอยากจะให้ลูกค้ารู้สึกสนุกกับการแต่งหน้าได้ฉีกออกจากกรอบเดิมๆที่เราแต่งแบบ everyday look นะครับโดยเฉพาะเบอร์ 3 ที่เราออกมาเป็นสี Rainbow Pastel เราอยากจะให้ลูกค้าของเราเนี่ยมีไอเดียในการแต่งหน้าแบบใหม่ๆแล้วก็มีความสุขกับการแต่งหน้าในทุกๆวันครับ
อ่ะไบเบิ้ลวันนี้ได้มาแบบว่ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเปิด โอเคมาร่วมเปิดงานด้วยวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยก็อยากขอบคุณทีมนึงครับผมคือ อย่างที่ ผมตื่นเต้นมากเลยทุกครั้งที่ได้เจอแฟนคลับใช่ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าโอกาสทุกครั้งที่ทุกโอกาสที่ได้เจอแฟนคลับก็คืออยากขอบคุณทาง MEILINDA อีกรอบหนึ่งที่ชวนผมมาเป็นแขกอะไรเงี้ยก็คือมีน้องๆ ATLAS ด้วยที่ผมเชื่อว่าบอกว่าทุกคนก็รอติดตามรอฟังเหมือนกันรู้สึกว่างานเนี่ยมันทุกอย่างไปได้ดีก็อยากยินดีด้วยครับผม
อยากจะฝากอะไรไหมคะสำหรับ product นี้อะไรอย่าง
ก็อยากจะให้ทุกๆคนเปิดใจกับเครื่องสำอางแบรนด์ไทยนะครับเราทำสินค้าออกมาด้วยหัวใจจริงๆเราตั้งใจทำทุกผลิตภัณฑ์ออกมานะครับแล้วก็ขอให้ทุกๆคน support MEILINDA อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับขอบคุณครับ
สามารถแบบมีช่องทางหรือว่าจัดจำหน่ายได้ยังไงบ้างคะ
สามารถ
ฝากได้เลย
ครับผมสำหรับเครื่องสำอาง MEILINDA นะครับก็สามารถซื้อได้ที่ในร้าน EVEANDBOY ทุกสาขาเลยนะครับรวมไปถึงในช่องทางในออนไลน์ของทั้ง EVEANDBOY แล้วก็ของทาง MEILINDA เองด้วยครับ
โอเคอันนั้นพูดถึงเพลงหน่อยนะสุดปล่อยเพลงไปกระแสตอบรับดีมากเป็นไงบ้างสำหรับความภูมิใจเรา
เพลงเป็นของ วง Hype ครับผมจริงๆผมชื่นชอบวงนี้มาสักพักแล้วเพราะว่า ผมชอบเพลง Vibe นี้แล้วก็เพื่อนผมเป็นคนแนะนำ เขา <laughs> เจฟซาเตอร์เป็นคนแนะนำวงนี้เองนะครับแล้วก็รู้สึกว่าผมชอบวงนี้แล้วก็อยากร้องเพลงของเขามานานแล้วแล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานของ MEILINDA แล้วก็เลยบอกว่าอ่ะคราวนี้แหละโอกาสผมก็เลยเลือกเพลง Dancing with My Phone เพราะว่ารู้สึกคิดถึงแฟนๆจริงๆครับผมเพราะมันจะมีช่วงที่บอกว่าไม่ได้เจอกันนานอะไรเงี้ยผมก็เชื่อว่าเขาก็น่าจะ relate เหมือนกันว่าการที่คิดถึงใครบางคนมันก็คงแบบเป็นเหมือนเนื้อเพลงแหละ
อย่างวันนี้แฟนๆก็ยังคงอบอุ่นเหมือนเดิ
อ๋อยิ่งกว่าเดิมแล้วผม อย่างที่ผมบอกตอนเมื่อกี้นี่ก็คือว่าตอนผมมา walking ตอนเช้า ผมรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวจะเดินมาตรงนี้ตรงนี้คือ plan ในหัวหมดแล้วแต่ว่าพอมาแบบมาจริงๆแล้วไม่มีที่เดินแล้วผมก็เลย ตกใจนิดนึงไม่ใช่ตกคือเซอร์ไพรส์นิดนึงว่าอ๋อแบบมีคนมา support เยอะขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณมากเลยครับผม
ยังตื่นเต้นไหมเพราะว่าเวลาแบบแต่ละครั้งแฟนๆจะมา support เราเยอะมาก
ตื่นเต้นตลอดเลยครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่ต้องร้องเพลงก็ตื่นเต้นแบบว่าคูณสองเข้าไปเลย
ทุกครั้งที่แบบแฟนๆมาหาเราเลยเยอะอย่างเงี้ยมันอุ่นใจยังไงบ้างไบเบิ้ลเวลาเราทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเป็น support มันเป็น energy อีกแบบหนึ่งอะคือเราไปอ่านคำเราไปอ่านใน ออนไลน์ว่าเขา support เรายังไงบ้างเขาบอกว่าเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่เท่ากับการที่มาเจอเขาต่อตัวตัวเขาเดี๋ยว ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ได้ได้ ได้
It's not the same as meeting them in person ใช่ผมประมาณนั้นนะผมก็รู้สึกว่ามันดีกว่าตอนเราได้เจอกันอะไรเงี้ย
หลังจากนี้จะมีโปรเจกต์เพลงออกมาอีกไหมสำหรับเรา
โปรเจกต์เพลง ล่าสุดผมได้ไป
อ่า
ถ่าย MV ครับผมได้ไปถ่าย
อ่า
MV ก็เดี๋ยวกำลังจะออกมาเร็วๆนี้ครับผมก็รอติดตามครับผม
อันนี้
เป็นพระเอก MV ครั้งแรก
เป็นพระเอก MV ด้วย
ของครั้งแรกเลยใช่ครับผม
เลย
ยังไงบ้างครับไบเบิล
เป็นไงบ้างสำหรับการผันตัวเป็นอีกบทบาทหนึ่ง
จริงๆมันก็ไม่ค่อยต่างกับการออกกองซีรีส์เท่าไหร่ครับผมคือ มันก็ เหมือนเราได้แบบว่าสวมบทบาทอีกอันหนึ่ง แล้วผมรู้สึกว่าคิดถึงการออกกองครับผมก็ เร็วๆนี้ก็
ได้ spoil ได้ไหมอ่ะยังไง
<laughs>
spoil ได้ไหม
เนื้อหาแนวเพลงมันจะเป็นประมาณไหน
อ๋อโอเคครับเพลงมันชื่อว่าเกลียดความบังเอิญนะผมก็
ก็ ครับ
อาจจะเดาได้ด้วย title นะว่ามันอาจจะขมนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับผม
เป็นยังไงเราปรับอารมณ์เยอะไหมในการเล่นเพราะว่าแบบมันดูดราม่าเนาะ
จริงๆไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเขาปูเนื้อเรื่องมาแบบว่ามัน relate ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะ relate ได้อะไรเงี้ยคือมันเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า หลายคนอาจจะมีเรื่องคล้ายๆกับตัวละคร maybe อะไรเงี้ยใช่
ซึ่งมัน relate กับไบเบิลด้วย
เรื่อยๆกับของ
ไม่
ไม่เหรอ
ไม่ผมแค่บอกอ๋อเข้าใจว่าแบบว่าเข้าใจ feel ตัวละครเฉย
เออปล่อยไป
ก็ให้
feedback ก็ค่อนข้างดีเลยหลังจากที่เพิ่งปล่อยไปไม่นานเนอะ
แฟนๆรอ
ใช่ผมรู้สึกว่าเขาตื่นเต้นแล้วก็เขาแบบรอ
แฟนๆก็
support
อ่า
เป็น อ่ะถามอีกหนึ่งเรื่องเนาะสำหรับ
อ่ะ
fan meet
เออ
plan ไปถึงไหนแล้วตอนนี้สำหรับ fan meet ที่มาเก๊าปะ
อ๋อเพิ่ง
มากลับไป
ไปมาแล้วผม
ไปมาแล้ว
ใช่หมายถึงว่าไปมาแล้วเป็นไงบ้างที่นู่นหมายถึงว่ากระแส
อ๋อคือ
บอกว่าแฟนๆล้นมาก
ใช่คือที่นู่นเขาแบบว่า เขา support เบอร์แบบเบอร์11เลยครับ
โอ้
คือเขา
เกินเบอร์
บอกว่า มันเป็นคอนเสิร์ตแบบว่าไม่ใช่คอนเสิร์ตเป็น fan meet ประมาณ3ชั่วโมงใช่ไหมครับคือเขา energy ล้นตลอดเลยแล้วก็ทำให้ผมแบบว่ามีแรงที่จะบอกว่า ไปต่อครับผมแล้วก็ยังมีตอนแบบว่าตอนเสร็จแล้วก็ยังมีแบบว่าถ่ายรูปอีกเขาแบบว่าทำให้ผมไม่รู้สึกเหนื่อยแล้วผมยืนผมจำได้ว่าผมยืนประมาณ 3-4 ชั่วโมงคือแบบไม่รู้สึกเมื่อยแล้วคือแบบว่าได้เจอเขาได้เห็นชุดที่เขาใส่อะไรเงี้ยมันรู้สึกสนุกแบบรู้สึกว่า เจอหน้าแบบว่าเจออะไร unique อยู่นี่แบบโทษทีนะเจออะไรที่ unique แบบนี้มันรู้สึกว่ามันนานๆมันแบบ rare ในชีวิตแบบใช่
แผนต่อไปประเทศอื่น
แล้ว ประเทศอื่นมี
มีคิดไว้ยัง
ตอนนี้ยังไม่มีครับผมแต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วผมอยากไปเจอแฟนๆที่ต่างประเทศ
และอย่างช่วงใกล้จะถึงสิ้นปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะจะมีเซอร์ไพรส์อะไรออกมาให้แฟนๆได้
มีโปรเจกต์อะไรไหมคะ
มี เขาดาวปาร์ตี้ครับผมของ Be On Cloud ผมก็จะเป็น เขาบอกว่าเราจะปิดท้ายปีด้วยกันนะผมก็จะเป็นปาร์ตี้กับแฟนๆคลับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันนะผม
เป็นการรวมตัวกัน
ยิ่งใหญ่ไหมเออเป็นการรวมตัวของ
ทั้งค่ายเลย
แน่นอนครับผมแน่นอนครับผม
เพื่อนๆพี่ๆใช่ไหม
ได้ยินว่าจะมี พี่กระแตอาสยามแล้วก็พี่ไทม์ไทยไปด้วยอะไรเงี้ยก็มันแน่นอนนะผม
ใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมาเลยคราวนี้ดูเหมือนมีอะไร
ใหญ่กว่า
เคยมีจัดแค่ปีที่แล้วผมก็แน่นอนว่าจะใหญ่กว่าปีที่แล้วแน่นอน
ใหญ่กว่าปีที่แล้วเออไบเบิ้ลล่ะเตรียมทำอะไรบ้างในงาน
ครับผม ผมเตรียมเต้นนะผม
เตรียมเต้นเลย
ใช่
<laughs> ใน part ของเราคือตอนนั้นจะปล่อย step อย่างเดียวเลย
ผมไม่ต้องรู้สึกว่ามันไม่ใช่งานอะคือเรามาสนุกกับแฟนๆก็เลยรู้สึกว่าผมแค่เตรียม energy ไว้แล้วกันนะใช่
อันนี้เป็นช่วงอยู่ใกล้กับวันเกิดเราด้วยไหมไบเบิลที่จะมีด้วยอันนี้มันจะรวบยอดไปเลยไหมหรือยังไงครับ
ใช่ครับผม อ๋อคือแฟนๆเขาจะจัด
หรือว่าต้อง แฟนมี
งานวันเกิดให้ครับผมใช่
อ๋อเออ
อันนี้เดี๋ยวรอ plan
แอบคาดหวังเซอร์ไพรส์อะไร
เออ
เซอร์ไพรส์
จากแฟน
ปีนี้
อะไรไหม
ๆอย่างหลายๆคนเขาจะเป็น support แบบว่าเปย์เงินเปย์ซุ้มเงินเป็นช่อเงินอะไรอย่างเงี้ยเราแอบ
อืม
จริงๆแค่อยากเจอทุกๆคนนะผมใช่ ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษที่หวังไว้ครับผมก็แค่อยากเจอทุกคนในงานงานวันเกิด
หรือเราเองจะมีเซอร์ไพรส์กลับให้แฟนๆไหม
ให้แฟนคลับ
สำหรับปีนี้เออ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าวันเกิดผมใกล้วันเกิดของผมเป็นวันคริสต์มาสผมอยากจะเตรียมอะไรเตรียมของขวัญคริสต์มาสให้แฟนๆทุกคนนะผม
แล้วเตรียมของขวัญให้ตัวเองด้วยไหม
มีไหมจ๊ะ
มีซื้ออะไรให้ตัวเองไหมปี
<laughs>
อยากได้อะไรไหมปีนี้
นี้อะไรอย่างนี้
ผมคิดว่าจริงๆอ่ะตลอดการเวลาแบบว่าตลอดเวลาเลยผมก็ให้ของขวัญให้ตัวเองก็คือเวลาผมก็ให้เวลาให้ตัวเองแบบว่ามีเวลาพักผ่อนมีเวลา enjoy สิ่งที่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนั้นก็ของขวัญพอแล้ว
อ่ะขออนุญาตถามหน่อยค่ะอย่างเพื่อนเราหลายๆคนอาจจะเจอแบบ anti-fan หรือว่าแฟนคลับซาแซงในตัวเราเอง
เออ โดนจู่โจมอะไรอย่างเงี้ยไบเบิลเรา
เอออะไรอย่างเงี้ยโดนคุกคาม
ได้เจอบ้างไหม
ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวอะไรเงี้ยเราเคยแบบโดนบ้างไหมเพราะว่าบางทีออกงานอะไรเงี้ยคนจะเยอะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆออกงานไม่ค่อยเจอครับผมแต่ว่าออนไลน์ ก็มีครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าอย่างที่ผมบอกอะมันต้องให้น้ำหนักเท่ากันอะถ้าเกิดเขาจะอวยเรา 100% เราจะไปเชื่อ 100% เราก็ต้องให้คนที่บอกว่ามาว่าเราเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือผมให้น้ำหนักคนที่ชม กับคนที่เขาว่าเราเท่ากันหมดเลยผมก็ให้มันเป็นกลางทั้งหมดใช่ครับแล้วก็ คือแฟนคลับเนี่ยเขาจะให้ energy เราแล้วก็อาจพูดว่า anti fan เขาอาจจะดึง energy เราก็ได้อะไรเงี้ยก็ให้เขาแบบไม่มี แบบว่าไม่มีอำนาจที่จะทำแบบนั้นกับเราอะไร
หมายถึงหลายๆคนเขาอาจจะเจอแบบว่าตามไป
หลายๆคน เออ
อ๋อไม่ถึงครับไม่ถึง
คุกคามพื้นที่ส่วนตัวเรา
เออแบบบางที
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เวลาเราแบบprivate พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อย่างบางคนไปดักรอที่คอนโดไปดักรอที่หน้า
ที่ห้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อของผมยังไม่เจอขนาดนั้นครับผม
บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะก่อนหน้าเนี่ยแบบเหมือนพี่เราก็โดนเนี่ยพี่ไมค์โดนพี่เลโดนอย่างเงี้ยเขาได้แบบมีมาเตือนน้องๆบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ก็อยู่แล้วผมก็ เขาก็บอกตลอดว่าถ้าเจอแฟนคลับ
เงินฟ้อง
ตอนเวลาส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็บอกตามตรงได้ว่าอันนี้คือเวลาส่วนตัวอะไรเงี้ยก็คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่าง
แต่เรายังไม่เคยเจอแบบว่า
ไม่เคยเจอ
ยังครับผม
ตามอะไร
เออแล้วต้องระมัดระวังตัวหรือมีมาตรการ
ใช่
เรากลัวไหม
อะไร ออกเอออะไรอย่างเงี้ยออกมาไหมครับ
จริงๆผมไม่กลัวไม่ได้กลัวแฟนคลับเลยผมรู้สึกว่าเขาก็คือคนเหมือนกันคือเขาอาจจะรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นที่อยากจะเจอเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคุยกับเขาแล้วก็บอกเขาว่าแบบเวลาส่วนตัวขอโทษด้วยนะครับผมอะไรเงี้ยเขาจะเข้าใจครับผม
อ่า ก็คือเราจะมีดีเขาก็มีระยะห่างกันใน
มี ระยะห่าง
อืม
บางเวลาถูกไหม
ผมคิดว่า boundary เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็แฟนๆส่วนใหญ่เอาเป็นว่าแบบว่า เกือบหมดเลยเขาเข้าใจเรื่องนี้ใช่
เอออย่างทางค่ายก็มีมาตรการหรือกฎอะไรออกมาตรงนี้ไหมครับ
ใช่ครับผม
หมด
ก็ตาม
ตามที่ออกมา
ครับผม ตามที่ให้ประกาศไว้ครับ
เรายังสามารถเดินห้างได้ตามปกติไม่ต้องมีคน
ปกติ
อ๋อได้เลยครับผมได้เลยไม่มีปัญหา
แบบว่า
ปลอมตัวอะไรอย่างนี้ไหมลูกปลอมตัวไหม
มีพรางตัวไหมมีพรางตัวไหมเวลาไปเดิน
พรางตัว
พรางตัวใส่แว่นใส่แมส
เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกไม่ได้เลยถ้าเกิดพรางตัวหรือไม่
ใส่ อ้าวเหรอ เออ
โอเคจ้าโอเคอ่ะ
โอเค
Welcome to Star Society.